สวัสดีครับแฟนๆดิจิมอนทุกคนนะครับ วันนี้ครับกลับมาที่การเล่นการ์ดเกมนะครับ เป็นดิจิมอนการ์ดเกมนะครับ กับแอดมินอีกเช่นเคยครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนฮะ
ครับ สวัสดีครับ เอาล่ะ วันนี้เอ่อได้เตรียม deck มาแล้วครับ เป็น deck อะไรครับ
เด็กชินเกคิวอร์เกรมอน
<laughs> ผมเลยชอบคำนี้จริง
เออ นี่เราบอกชัดเจนว่าเราไม่ได้เล่นวอร์เกรมอน อย่างอื่นเราชินเกคิอย่างเดียว
ผมเล่นเป็น dukemon นะครับ ส่วนแอดมินเนี่ยเล่นเป็นตัวเอกนะครับ เป็นตัวเอกของภาคแรก ผมเป็นตัวเอกภาคสามนะครับ ภาคเทมเมอร์นะครับ
อ่า
เป็น dukemon กับกิกิมอน น่าเป็นโครมอนกับวอร์เกรมอนนะฮะสีแดงเหมือนกันนะครับ
อืม
แต่ว่ามีความสามารถเหมือนกันครับ ชินเกคิเหมือนกัน
ชินเกคิ
<laughs> ชินเกคิคืออะไรครับ
ชินเกคิคือเอ่อเวลาที่เราเคลื่อนวิวัฒนาการฮะ เราใช้ memory ให้
ครับ
memory เคลื่อนไป turn ฝ่ายตรงข้าม ก่อนมันจะข้าม turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับ มันจะตีได้ก่อน
อืมซึ่งผมก็มีเหมือนกันนะครับ
เออ อืม
<laughs>
เรา
ตัวเขาอ่ะใช้ได้ตัวด้วยตัวของเขาเอง แต่ผมอ่ะจะต้องมี Tamer ที่ชื่อว่าทาคาโตะก่อนถึงจะสามารถใช้ได้
อ่าของผมไม่ต้องผมตีรัวๆเลยฮะ
อ่ะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มา
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวผม
อ่ะ
สับเข้าไปก่อนนะครับ
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวอาจจะอธิบายให้ใหม่นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
ซึ่งการ์ดดิจิมอนเนี่ยจะประกอบไปด้วย deck ที่มีดิจิมอน Tamer แล้วก็ option card นะครับ ส่วนไข่เนี่ยจะเป็นดิจิทามะ
อืม
ซึ่งใส่ได้ห้า สี่ถึงห้าใบครับ
อืม
ส่วน deck เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้าสิบ ใบ อ่า ใบหนึ่งเนี่ยจะ limit อยู่ที่ สี่ นะครับ ใบหนึ่งเนี่ยสามารถใส่ซ้ำได้ก็คือชื่อนะครับ เช่นเราใส่อากูมอนมาทั้งหมด สี่ แบบ แต่ว่ารหัสห้ามซ้ำกันนะครับ
ใช่
อืม
เราจะ
อาจจะเห็นอากูมอนเยอะนะครับ อาจจะเห็นกิลมอนเยอะด้วย
อาจจะเลี้ยงกันเยอะๆเลยฮะ อ่า
อืม เอาละครับ คู่ขี้ครับ
เอาเป็นคู่แล้วกัน
เลขคู่ครับ เริ่มก่อนครับ <laughs> เลขสอง
โอเค นะฮะ ฟักไข่เลย
ครับ โอ้โหตายละ
ฟักไข่เลย แล้วก็ให้ไปสี่เลยครับ
สี่ครับ โอเคครับ
อืม
ให้ผมมาสี่ โอ้โห อ่ะ เข้าเทอมผมจั่วครับ
อืม อืม
ฟ้าไข่ครับ อ่า ผมโวครับ เป็นฟิโอมอนครับ จากดิจิมอน
โอเค
จั่วหนึ่งครับ แล้วก็โวครับ จ่ายสองครับ จากสี่เป็นสองครับ จั่วหนึ่งใบครับ
โอ้โห
อ่ะ ผมลงกิลมอนสามครับจากสองเป็นหนึ่งครับ
อืม
อ่ะกิลมอนครับ
ใช่
เปิดสี่ใบบนครับ หากรามอน dukemon แล้วก็ทาคาโตะครับ อืม มีใบเดียวนะครับ
อ่า
อ่ะ ใบนี้ขึ้นมือครับ มีโกโลกามอนครับ
โอเคครับ ตัวนี้ไม่ได้ล็อกเมมนะครับ
ไม่ได้ล็อกเมมครับอ่ะ
เข้า turn จั่วครับฟึบ
มีอยู่ มีอยู่หนึ่งครับ
เราจงเชื่อมั่น อ่ะ โวครับ
ครับ
จั่วครับ แม่นี่มันอะไร พลังเท่าไหร่บ้างฮะเนี่ย
หนึ่งพันครับ
พัน พันหนึ่งใช่ป่ะ
<laughs> memory อยู่อยู่ที่หนึ่งนะ
โอเค ผมผ่านเลยครับ
ผ่านเลยเหรอ ถ้าผ่านให้ผมมาสามนะ
ใช่ มันไม่ได้จริงๆฮะ
โอ้โห อ่ะ เข้า turn ผมจั่วครับ
อืม
ดันขึ้นมาฮะ
อืม
จากนั้นครับผมลงคูรูมอนครับ คูรูมอนใบนี้บอกว่าถ้าเกิดผมมีกิลมอนอยู่บนสนามจะลดค่าลงสองครับ
ครับ ครับ
เท่ากับว่ามันมีสามลดไปสองเหลือหนึ่งครับ
โอเค
เหลือสองอ่ะ จากนั้นกรามอนครับโวเป็นไรส์เกมอนครับ จ่ายสามครับ จากสองเป็นหนึ่งครับ
อืม
จั่วหนึ่งใบ อ่ะ เมื่อมีการวิวัฒนาการคูรูมอนเห็นครับ ให้ rest ใบนี้ครับ จาก memory บวกหนึ่งครับ
อ่า
เป็นศูนย์ครับ และได้จั่วหนึ่งครับ
ไม่จบเลยนะ
<laughs> ความสามารถของไรส์เกมอนครับดิจิเบิร์ดครับ ถอดไส้สองใบออกครับ
เออ
อ่า ผมถอดสองใบล่างออกครับปีโอมอนแล้วก็คิกิมอนครับ สามารถลง tamer บนมือฟรีๆได้หนึ่งใบครับ
โอ้โห
ลงทาคาโตะครับ
ลงตัวสี่แล้วนะ ตัวสามแล้วนะ
อ่า เอาละลงฟรีมาแล้ว
ทาคาโตะมาแล้วว่ะ
อ่า จากนั้นครับผม หนึ่งพันครับ
อืม
ตี Security ครับ
หนึ่งพันเหรอ
ครับ หนึ่งพันครับอ่า
อ่ะห้าพัน
โอเค ตายครับ เจ็ดพันเราไม่กล้าตีเลย
<laughs>
ทำเขาไม่ล็อกด้วย อืม อ่ะ ผมลงกิลมอนอีกทีนึงครับ สามครับ
อืม
อ่ะ เปิดซีใบบนครับ กรามอน หรือ dukemon ครับ แล้วก็หยิบทาคาโตะที่หนึ่งใบ
โอ้โห มีดุกด้วย
อ่ะ ผมหยิบ dukemon ครับ
โอเคครับ
นอกนั้นเข้าใต้กล่องครับ เชิญครับ เข้า turn ที่สามครับ
เข้า turn จั่วครับ มา ผมเลื่อนก่อน
อ่ะ
เลื่อนขึ้นไป
มาแล้วอ่ะ
เออ ตัวนี้นะครับ เอ่อ โอเมก้าชาวมอนนะครับ สามารถที่จะโวไปที่ชาวมอนได้เลย
ครับ โอ้ warp ขึ้นมาเลยเหรอจากสามเป็นห้า
ใช่ แต่ว่าผมจะใช้ค่าโวที่สี่ครับ เพราะฉะนั้นผมให้เป็นหนึ่ง
โอ้
เออ
อื้อฮือ ให้ผมมาหนึ่งด้วย
ใช่ อ่ะ แต่ผม
อ่ะ
อ่ะ โวแล้วจั่วครับ ลืม
ครับ อ่ะ
โอเค
เข้า turn ผมครับ คุณลูมอนกลับมาตั้งตรงครับ
อืม
อ่ะ จั่วครับ มา ฟักไข่ครับ
ฟักไข่
เอ โวครับ เป็นฟิโอมอนครับ
โอเค
จั่วหนึ่งครับ ว้าว ว้าว ถึงเวลาของชินเกคิแล้วครับ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
<laughs> เอาละครับ ไลท์เกมอนครับ
<laughs>
เปลี่ยนร่างครับ เป็น dukemon ครับ
โอ้โห
จ่ายสี่ครับ จากหนึ่งครับ เด้งมาสามครับ
อ่า
จั่วหนึ่งใบ คุณมอนเห็นการเปลี่ยนร่างครับ rest ใบนี้ครับ memory บวกหนึ่งครับ จากสามเป็นสองครับ
เออ
แล้วก็จั่วหนึ่งใบ
เออ
เอ่อ ชินเกคิครับ จะทำให้ชื่อที่ติดชื่อว่า dukemon เนี่ย สามารถโจมตีได้เมื่อข้ามไปที่ memory อีกฝั่งหนึ่งแล้วครับสร้าง
เออ
โจมตีครับพลังโจมตีของมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ แล้วก็เมื่อมาโจมตีสามารถ delete ดิจิมอนที่มี ดี พี ต่ำกว่า หกพัน ได้หนึ่งตัว แต่ว่าถ้าผมมี Tamer สีแดงจะเพิ่มไปอีก สองพัน ครับ เป็น แปดพัน
เฮ้ย
delete ครับ
เฮ้ยเอาคุณนึกว่ารอดอธิบายมาก็นึกว่ารอดแล้ว
<laughs> ไม่รอด
ระเบิดเลย
ครับ เมื่อมีดิจิมอนถูกทำลายครับ กรามอนเห็นครับ memory บวกหนึ่งครับ
โอ้โหตาดีไหม
อยู่ที่หนึ่งครับ หมื่นสี่ ตี Security ครับ
มา
โอ้
ก็แลกกันสิครับ omegamon
โอ้ ไม่นะ
เฮ้ยมาเลี้ยงใหม่ด้วยกันนี่แหละ โอ้โห
อ่ะ จบ turn ครับ เข้า turn ที่หนึ่งครับ
โอเคเข้า turn ที่หนึ่ง
โอ้ย
เอาเดินจั่วครับ
มันมันมันจะพอดีเป๊ะว่ะ
มันต้องเจออย่างนี้บ้าง แหม อ่ะฟักไข่ก่อนเลยฮะ นี่ครับ
ครับ
โวนะครับ จั่ว นะครับมีอยู่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ มีอยู่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ ลงไทจิครับให้ไปสอง อ่าลงสาม
โอ้ my god ให้มาสองอ่ะ คุณว่อนครับ กลับมาตั้งครับ
อืม
เข้า turn ผมจั่วครับ เลี้ยงใหม่เลยครับ <laughs> อ่า
เลี้ยงกันใหม่ฮะ
ให้มาสองอ่ะ กิลมอนครับ โอครับ ปิกรอมอนครับ เป็นศูนย์ครับ จั่วหนึ่งใบ
โอเค
เห็นการเปลี่ยนร่างครับ memory บวกหนึ่งครับ จั่วหนึ่งใบ การ์ดมันดีจริง
แหม คูรูมอนนี่ของเด็ด
จากนั้นครับผม โวครับ เป็นไรส์เกมอนครับ สามครับ
อ่า
จากหนึ่งเป็นสองครับ
อืม
แล้วก็จั่วหนึ่งใบครับ
ครับ
ผ่านครับ
มาเข้า turn จั่วครับอ่ะผมเลื่อนขึ้นไปก่อน
ครับ
เลื่อนขึ้นมาบวกหนึ่งนะครับจากไทจิแล้วก็ได้จั่ว จั่วจั่วใบหนึ่ง
มีชื่ออากุมอนออกจากโซนไข่
จ่ายสามเลยครับจำเป็น เออ
อืม จ่ายสามครับ
โวฮะ
อ่ะ
ใช่เหลือศูนย์
เหลือศูนย์ครับ จั่วหนึ่งใบ
จั่วครับเหลือศูนย์แล้วก็ผมให้ไปสี่เลยครับไป
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เมทัลเกมอน
วิลเกรมอนครับ อ่ะ จั่วครับ
เมื่อลงนะระเบิด
ถอดล่างครับ
ถอดล่างเลยครับอ่า
ตัวที่ถอดก็ลงหลุมไปครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถ delete ดิจิมอน ดี พี ต่ำกว่า สามพัน ที่หนึ่งตัวครับ
ถูกต้องครับไปเลยครับคูรูมอนฮะ
ไม่ คุณลูมอน
นี่โอเคผ่านแล้ว
อ่ะให้ผม ให้ผมมาสี่เนาะ
ให้ไปสี่เลย
เข้า turn ผมจั่วครับ
อืม
ชิบหายแล้ว มันมา มันเริ่มมาแล้ว
มาเลี้ยงกันใหม่มา
ผมลงกิลมอนครับ สามครับ เป็นหนึ่งครับ อ่ะ เปิดสี่ใบครับ ผมต้องหาใหม่เลยเนี่ย <laughs> มีไหมเอ่ย มีแค่ใบเดียวครับ
เอ้ยมี
ใบนี้ครับ
อืม
กรามอนครับ ขึ้นมือครับ
อืม
อันนี้เข้าใต้กองครับ เหลืออยู่หนึ่ง ใช่ครับ ผมก็คงต้องมาใหม่ครับ มีกิลมอนอยู่บนสนามครับ ลดค่าลงสองครับ
เออ
คูรูมอนครับ จ่ายหนึ่งครับ เหลือศูนย์ครับ
มาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> จากนั้นแม่งลบมาไม่ได้อะ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ ผมเอากิลมอนครับ โวครับ เป็นโมโนโครมอนครับ จ่ายหนึ่งครับ โจหนึ่งใบ
เออ
เห็นการโวครับ แถบใบนี้ครับ กลับมาศูนย์ครับ โจหนึ่งใบครับ <laughs>
ไม่มาสักทีเว้ย
โวครับ
อืม
เป็นเกรมอนครับ จ่ายสองครับ โจหนึ่งครับ
อ่าโอเคครับ
ผ่านครับ เข้า turn ที่สองครับ
ผมได้มาสองนะฮะชึบมา
อืม
เข้า turn จั่วแล้วโอเคมีอยู่สองเองอย่างนั้นเหรอ
<chuckles>
นี่ก่อนครับฟักไข่ครับ
อ่า ฟักไข่ครับ
ฟักไข่แล้วก็เอ่อวัวตัวนี้ครับอ่ากูมอนนะฮะวัวแล้วจั่วครับอืมมีอยู่สองเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะฮะ
ครับ ถึงเวลาอะไรครับ
นี่ไงครับ
<laughs>
สี่ฮะให้ไปสองแล้วตี
โอ้ ชิบหายแล้ว <laughs>
ชินเกคิ
โอเคครับ
เอาละ
ไอ้มาสอง
เอาละชินเกคิไป
ตี เดี๋ยวก่อน อันนี้ อันนี้คือสั่งโจมตีที่อะไรครับ
สั่งโจมตีไปที่ไม่ค่อยกล้าที่ Security ว่ะเออเดี๋ยวผมจะ delete ไอ้ blocker แล้วแหละ
ใช่ครับ เมื่อมันโจมตีสามารถ delete blocker ได้หนึ่งตัวครับ
ผมตีตัวตัวอืมคูรูมอนแล้วกันอ่ะเอาเอาเอาหมื่นสองเนี่ยตีคูรูมอนเนี่ยแหละผมรู้สึกปัญหาเยอะอ่ะผมได้จั่วจั่วหนึ่งใบ
ตีคูรูมอน <laughs> อ่ารันเอฟเฟกต์ครับ อ่ามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างครับ อ่า ติดชื่อเกรมอนโจหนึ่งครับ
ใช่ครับแล้วก็เมื่อโจมตีหาสามใบบนใช่ป่ะ
ครับ อาคูมอน
เทรมเมอร์
เทมเมอร์
อาคูมอนครับผม
อาคูมอนครับ อ่า ขึ้นมือ
ใช่แล้วก็ทำลาย blocker ครับแล้วก็ตีคูรูมอน
จริงๆ ไอตัวเมทัลเกรมอนตัวนั้นมันบอกว่าไม่ต้องทำลายคูรูมอนก็ได้นะครับ มันสามารถตีตัวตั้งตรงก็ได้
อืม อ๋อใช่ตีตัวตั้งตรงได้นี่หว่า
เปลี่ยนเป้าไหมครับ จะเปลี่ยนจากคูรูมอนเป็นตัวอื่นไหม
ใช่ ใช่ผมมีไส้ตัวนี้ทำให้ตีตัวตั้งตรงได้
อ่าครับเพราะเป็นดราก้อนคิน
เปลี่ยนไปตีเปลี่ยนไปตีตัวห้าพันนะครับ
กามอน โอเคครับ <laughs> โอเค
หรือหรือเขาอยากเก็บคูรูมอนวะแม่ผมเอาตัวห้าพัน
อ่า โอเคอ่ะตายครับ
อ่า
อันนี้ก็ทำลาย
ผมทำละ
blocker ครับ เอฟเฟกต์ของวอลเกรมอนครับ
ใช่ครับโอเคไป
ล้างบอร์ดผมเลยเนี่ย
ล้างบอร์ดชินเกคิ
<chuckles> อ่ะ ให้ผมมา
สองครับใช่
สอง อ่ะ คูรูมอนยังอยู่ครับ
อืม
เข้า turn จั่วครับ
<laughs>
ไม่กล้าขึ้นไปเลยครับ มันตีตัวตั้งตรงได้นี่แหละประเด็น ผมไม่กล้าโวตรงนี้เลย มีอยู่สองด้วย อืม ผม
อืม
ลงฮีโร่ครับ สี่ครับ
อืม
เอาไปสองครับ ผ่านครับ
โอ้โหเริ่มมาว่ะเราเข้า turn จั่วครับเฮ้ย ผมมีสองใช่ไหม
ครับ
ผมเลื่อนขึ้นไป ผมได้เป็นหนึ่ง memory แล้วได้จั่วนะครับ
สาม ครับ
โอเค งั้น ผมจ่ายสามลงอันนี้ก่อน
จ่ายสามครับ อ่ะ เหลือศูนย์ครับ
จะศูนย์เลย ใช่แล้วครับ อ่ะ ลงตัวนี้นะครับ
ครับ
เปิดห้าใบบน หาเชามอน
ครับ
แล้วก็บริดขึ้นมือนะครับ
ครับ ครับ และ โอ้ หยิบสองใบขึ้นมือเลยเหรอ?
ใช่ ก็เป็นตัวบริดตัวหนึ่ง แล้วก็เชามอน
ไหนมีบริดไหม?
ไม่มีบริด แต่มี แต่มีไอโอเมก้าชาวมอนนี่เอาโอเมก้าชาวมอนครับ
เอวิชาลมอน หยิบได้
ขึ้นมือ
ครับ
นะครับ ที่เหลือไปใต้กล่อง โอเค ผมนี่ดีกว่า ผมเอาวอร์เกมอนตี Security เลยครับ
ครับ ไม่ตีคุรุมอนเหรอครับ ตีตัวตั้งตรงได้นะ
เฮ้ย งั้นผมเอาวอร์เกมอนครับ ตีไปที่คูลูมอน ตีตัวตั้งตรงได้ครับ
อ่าครับ run effect เลยครับ
อ่า ผมตีปุ๊บ ผมจั่วหนึ่งนะครับ
ครับ ตัวหนึ่ง
แล้ว
เปิดสามใบ
เอ่อ เปิดสามใบหาอากูมอน
หรือเทมเมอร์
หรือเทมเมอร์นะครับ ไม่มีเลยนะครับ
ไม่มี <chuckles>
อ่ะ ได้เลยครับ
อ่ะ ยังอยู่ที่ศูนย์ครับ
หลังอยู่ที่ศูนย์ ผมเอาอากูมอนตัวนี้ ตีไปที่ Security ครับ
อ่า แท็บมาเลยฮะ
อ่า แท็บไปแล้ว สองพัน
เช็คครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งครับ
ไปแล้วว่ะ อ่า โอเค ผมเหลือศูนย์ใช่ไหม
ครับ
ผมเหลือศูนย์ อืม มีตัวล็อกเมมยังครับ
ตัวล็อกเมมมีครับ นี่ฮะ ฮีโร่ครับ ล็อกเมมที่สามครับ
โอเค งั้นผมแปลงนี่เลยฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
<chuckles>
วัวตัวนี้ครับ แล้วก็เคลื่อนไปสอง
ครับ ครับ ไปสองครับ จั่วยัง
อ่า จัวครับ แล้วก็
อ่ะ
ผ่าน turn ครับ
จบเทิร์น
ใช่
<chuckles> โอเค เข้าเทิร์นผมครับ ล็อกเมมที่สามครับ
<laughs> โอเคครับ
จั่วครับ ว้าว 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 เอาล่ะ ดันขึ้นมาฮะ
อ่ะ หวังว่าตัวนี้ตัวเดียวจะล้างบอร์ดผมไม่ได้นะ
โวครับ จ่ายสามครับ
อือหือ
เป็นศูนย์ครับ จั่วหนึ่งครับ
อืมอืม
โอ้ อืม ใช่ครับ อาจจะล้างไม่ได้ครับ แต่มันต้องตีครับ เอาละครับ
<laughs>
<laughs>
มาแล้วว่ะ
โวครับ เมกิดามอนครับห้าครับ
เฮ้ย
จั่วหนึ่งใบครับ
อือหือ
เอาละครับ เมื่อโว delete ดิจิมอนที่มี ดี พี ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น แล้วก็มีไอ้นี่เพิ่ม maximum เพิ่มอีก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่ง ครับ
อืม
delete เอ่อ ใบที่เพิ่งโวมาจากเทมเมอร์ครับ
อ่ะ โอเค ไปพอไปหมดเลย
delete ทิ้งครับ
โอเค
ตัวนี้ติดชื่อเป็น dukemon ด้วยนะครับ
ครับ
จะมี shingeki ครับ พลังโจมตี หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ แถบใบนี้ครับ
อืม
เพิ่มอีก หมื่นห้าพัน ครับ เมื่อกี้มีดิจิมอนถูกทำลายครับ
อืม
อ่ะ แถบนี้ครับ memory บวกหนึ่งครับ เมื่อถูกทำลาย
อืม
ไม่มีแล้วครับ <chuckles> อ่ะ เอา หมื่นห้าพัน ครับ ตีวอร์เกรมอนครับ
โอ้โห เกมพอนล่วงว่ะ
อ่ะเมื่อตี เมื่อตีผมมีพลังโจมตีมากกว่า หกพัน ครับ จั่วหนึ่งใบครับ
เออ
อ่ะ มีแค่นั้นแหละครับ
โอ้เลี้ยงตั้งนานน่ะ
เอา memory ไปสี่ครับ
แหม เอาอาจจะได้มาสี่มาอ่ะจั่วครับ อืมอ่ะไข่ใบสุดท้ายละ
ครับ ปรับ mem ด้วยฮะ
ปรับเมมด้วยเออผมได้ไปสี่อันนั้นเลเวลอะไรฮะมิก
เลเวลหกครับ
อ่าผมได้บวกอีกสอง
เฮ้ย เลเวลหกนี่หว่า
ใช่
เพิ่มเมมอีกสอง
ใช่ผมเป็นผมเป็นหกฮะแล้วก็อ่ะลงนี่ครับศูนย์แล้วจั่วครับ
ครับ
อืมมีตั้งหกมันต้อง
โอ้โหให้เยอะมากเลยอะ
เป็นไปได้สิวะเอ่อผมจ่ายสี่ครับโวตัวนี้ฮะโวข้ามมาเลยครับ
ครับผม จากหกเป็นสองครับ
จ่ายสี่ เหลือสองครับจั่วหนึ่งด้วยนะครับผมว่ามันได้เวลาของการชินเกคิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปแล้ว
เออ
เร็วเกินไปแล้ว
ใช่
เฮ้ย
สามฮะอ่ะให้ไปหนึ่ง
จ่ายสามครับ
แล้วก็ชินเกคิครับ
ให้มาหนึ่งครับ จั่วยังฮะ
อ่าจั่วก่อนนะครับเข้ามา
จั่วขึ้นมา
เอ่อตัวนี้นี่แทบไม่เคยเล่นเลยนะครับอ่า
ทำอะไรได้อะ
ดี พี บวกก่อนครับ สองพัน ถ้าชินเกคินะครับถ้าชินเกคิ
ครับ
Security บวกหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าชินเกคิอ๋อตัวมันเองต้องเป็นไส้นี่หว่าอ่ะ Security บวกหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ไอ้เวท สองพัน พลังนั้นนั้นเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งหมื่นสามครับ
หนึ่งหมื่นสามระเบิดไปพร้อมกันเลยดีเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เฮ้ยจะล้างหมดเหรอ
เอา ผมว่าล้างบอร์ดน่าจะดีว่ามาตายมาพร้อมกันนี่แหละตูมไม่ต้องอยู่กันหรอก
พลังโจมตีหนึ่งหมื่นสามเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับมันบวกมา
โอ้ตายครับ
ชินเกคินะฮะ
อืม
บวกพลังแห่งการชินเกคิมาเลี้ยงกันใหม่ครับมา
แต่ว่าผมคงไม่เลี้ยงใหม่ครับเมื่อเมกิดามอนถูกทำลายครับสามารถหยิบทาคาโตะแล้วก็กิลมอนลงบนสนามได้ครับจากบนมือแล้วก็จากสุสานครับ
ครับผม เฮ้ย
อ่ะทาคาโตะจากบนมือครับ
เฮ้ย
<laughs> แล้วก็กิลมอนครับหาก่อนกิลมอนกิลมอนน่าจะมีนะอ่ะมีครับกิลมอนครับกิลมอนใบนี้ครับลงมาปุ๊บเปิดสี่ใบบนครับ
เออ
หาทาคาโตะดุกมอนครับหรือกามอนอ่าโอเคนี่ครับดุกมอนครับ
โอเคครับ
ทาคาโตะครับ
อืม
ขึ้นมือครับต้องเข้าใต้กองครับ
อืม
โอเคเข้าถึงผมที่ไหนหนึ่งเหรอ
หนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
อ่ะผมล็อกเป็นที่สามครับ
โอเค
เข้าเทอมผมจั่วครับ
อืม
เอาละฟักไข่ครับ
โอเคครับ
บนมือเต็มเลยโวครับเป็นคิวมอนครับจั่วหนึ่งใบครับ
เพียบเพียบ
อ่ามีอยู่สามเองอ่ะโวครับเป็นกรามอนครับจ่ายสองครับจั่วหนึ่งครับโวครับ <laughs> เมกโลกามอนครับจ่ายสามครับเอาไปสองครับจั่วหนึ่งครับผ่านครับ
เออ เออ โอเคครับโอเคเข้า turn จั่วครับอันนั้นเลเวลเท่าไหร่ฮะ
อันนี้เลเวลอันนี้เลเวลสามครับ
อ๋อนั้นไม่เกี่ยวไอ้ตัวนั้นไม่เกี่ยว
<laughs> ข้างหลังนี่คือเลเวลห้า
โอเคเลื่อนขึ้นไปก่อน มาถึงเวลาแล้วผมลงนี่ดีกว่า
ไดมงอ่า
อืมให้ไปสองครับแล้วก็
ครับ
ผ่านเลยครับ
อ่าเข้า turn ผมครับล็อกเมมที่สามครับด้วยพลังของฮีโร่ครับแล้วก็จั่วหนึ่งครับเข้า turn ดันขึ้นมาฮะเทมเมอร์เยอะมากเลยเนี่ยเอาละครับอ่าหนึ่งพันครับตี Security ครับ
<laughs> มาแล้วสองพัน
สองพันตายครับเอาละจากนั้นครับ <laughs> เอานี่ดีกว่าเฮ้ยดีป่าวะดีแหละอะ
อืม
เอา แปดพัน ครับตี Security ครับอ่าสามารถ delete Digimon หกพัน ลงไปได้ครับหนึ่งตัว
<laughs> บายบายไม่ทำอะไรเลย
อ่ะเมื่อถูกทำลายผมแถบทากาโตะสองใบครับ
อ่า
memory บวกสองครับเป็นห้าครับ
โอเคโอ้โห
แล้วก็กรามอนเห็นเห็นถูกทำลายบวกหนึ่งครับ
เป็นหกเลย
หกแล้วอ่ะก็กิวมอนบอกถูกทำลายได้จั่วหนึ่งครับ
อืม
กิกิมอนเมื่อโจมตีครับได้จั่วหนึ่งครับอ่ะทั้งหมดอ่ะผมพลังเพิ่มให้กับนี่เป็นเลเวลห้าเพิ่ม
อ่า
สองพัน ครับเป็น หนึ่งหมื่น ครับตี Security ครับ
หมื่นสอง
อ้า
<laughs> ก็ว่ามันอยู่ที่ไหน
โอ้
เออไปมาเลี้ยงกันไป
โอ้ยผมเลี้ยงใหม่เลยเนี่ยโอ
แต่ผมเห้ลือ
ย
สีเขียวเดียวแล้วเออ
อืม
มีแต่มีอยู่หกนะตอนเนี้ย
ลงกิลมอนสามครับ
อืม
ผมไม่ไหวแล้วครับโวครับเป็นโกรมอนครับ
เออ
หนึ่งครับจั่วหนึ่งใบครับเหลือหนึ่งจากนั้นครับผมเอ่อโวครับเป็นเมทัลเกมอนครับจ่ายสามครับ
อืม โอ้เร็วจริง
เป็นสองครับ
โอเคครับ
จั่วหนึ่งครับ
อ่ะเข้าเทิร์น
ผ่านครับ
จั่วนะครับแล้วผมล็อกเมมที่สาม
อ่ะ ครับ ล็อกเป็นที่สามครับ
โอ้ยสามนี่มันทำอะไรได้วะเนี่ยเราผมว่าผมให้บูทเนี่ยห้าเลย
อะไรครับ
เพราะว่าผมจะใช้ไกอาร์ฟอร์สครับ
What the fuck
มันมันเริ่มกันใหม่ครับผมไม่เลี้ยงอะไรทั้งนั้นไป
ให้ผมมาห้าแกฟอร์ดิจิมอนหนึ่งตัวอ่ะกลับมาตั้งตรงครับ
ไม่ทันอ่ะมัน
คือรู้อะไรไหมครับเด็กผมเนี่ยเหลือแค่สองใบแล้วเนี่ย
<laughs> เอาตรงนี้แหละมา
เข้าเดินผมจั่วครับ
เออเล่นบนมือ
อ่ะฟักไข่ครับ
อืม
ผมต้องลงอะไรที่มันไม่เสี่ยงนะฮะอ่ะผมลงกิลมอนครับสามครับ
โอเคครับ
เป็นสองครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็ลงเกรมอนครับ
ครับ
ห้าครับจากสองเป็นสามครับผ่านครับ
โอเคผมมีสามแล้วมามีอยู่สามตัวนี้ฮะชาวมอนนะครับลงไปสามเป็นศูนย์เลยครับ
<laughs> ครับอ่าเปิดครับ
เปิดห้านะครับหาชาวมอนแล้วตัวที่
หาชาร์จมอนและ
ตีบริดขึ้นมือนะครับอันนี้มีบริดนะครับ
เนี่ย ใช่ครับใบเดียวครับ
อันนี้ไม่ไม่ไม่มีใช่
อันนี้แกมอน
ใช่ที่เหลือเอากลับ
วอร์เกรมอนขึ้นโวไม่ทันหรอก
ใต้ โอ้ไม่ทันหรอกนั่นเด็กจ่ายสามเหลือศูนย์ละผมให้สี่เลยฮะ โวชาวมอนขึ้นมาเป็นโอเมก้าชาวมอนครับ
ครับ ไม่ทันหรอกครับ
เฮ้ย
เข้า turn ผมครับ จั่วครับใบสุดท้ายครับ <chuckles> ถ้าเกิดผมจั่ว turn หน้าผมแพ้แล้วเนี่ย เอาล่ะครับ มันถึงเวลาแล้ว เกรมอนครับ สี่พัน โจมตีครับ <laughs>
ไทจิ
จี กิลมอนตีครับ
โอ้โหเขาพูดเล่นโดยตรงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
<chuckles> อะไรครับ
ถ้าเมื่อกี้ผมใช้โคเอ็นนี่ได้นี่หว่า
ก็ ก็ ก็ได้ครับ <laughs>
เออว่ะผมใช้โคเอ็นมันได้นี่หว่ามันทำลายของบุญหมดเลยอะ
โอ้
ลืมไปว่ามีพลังเพลิงอยู่ปะโท
ว่าจริง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว
อืมไม่งั้นเกือบจะหมดกอง
นี่ นี่ผมโดนบึ้มใน Security กี่รอบแล้วเนี่ย <laughs>
เออ ผมสงสัยว่าเนี่ยโอ้โหเกมอนนี่ไงมันไปรวมอยู่นี่นี่หนึ่งสองสาม
อื้อฮื
สี่
อ กองกันเลยนะ
ห้า หกตัวที่เป็นเลเวลสี่ไปกองอยู่ตรงนั้นบ้าจริงๆ
โอเคครับ และแล้ว
โอเคฮะ
ก็จบนะครับสำหรับการเล่นนะครับ
นี่สุดมัน
Digimon Card ครับ นี่เป็น deck สีแดงที่มีแต่ตีนะครับ มุ่งแต่ตีอย่างเดียวนะ <chuckles> รู้สึกว่าเราเล่นรอบนี้ไม่
ใช่เน้นตี
ไม่ค่อยเอาเลเวลหกออกเท่าไหร่นะครับ มีแต่ผมเนี่ยลง
<laughs> ใช่ผมไปผมไปถึงวอร์เกมอนครั้งเดียวเองนะ
เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงกันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการเล่น Digimon Card นะครับ
ครับผม
ไว้เจอกันใหม่ครับ ในครั้งหน้านะครับ แอปพี่มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ดิจิมอนการ์ดนะครับก็สนุกมากนะฮะโดยเฉพาะ deck ที่ผมทำมา <laughs> ผมสนุกกับมันเหลือเกินการได้ชินเกคิวันวันนี้เนี่ยโหจริงๆเมื่อวานผมเล่นกับบูธอ่ะมันได้ชินเกคิเยอะกว่านี้อีกนะเออ
<laughs> อืม ใช่ครับ
เออวัน
ผมนี่แบบตั้ง ตั้งแล้วตาย ตั้งแล้วตายกัน <laughs>
วันนี้ตั้งไม่ค่อยขึ้นนะฮะก็ลองมาเล่นกันดูนะเออก็ตามคอนเทนต์ของโปเกมอนดิจิมอนการ์ดเกมไม่ใช่โปเกมอนไปนะ
ครับ
ดิจิมอนการ์ดเกมเนอะโอ้ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นใครทำเท่าไหร่ก็มาดู
<laughs>
overboot ได้นะครับก็
ครับ
เดี๋ยวถ้ามี deck เพิ่มเดี๋ยวจะมาใหม่
อา
<laughs> เออโอเคครับ
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ขอจบลงกันเพียงเท่านี้ครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับ